สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่า ส่วนบรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนตกลินพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกบ่คิดบ่คิดอีกว่าฝนสิตกมื้อนี้ ตื่นเช้ามาแล้วโอ้ยฝนเอ่งมาเลย มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเก็บเห็ดละโงกคือเก่า ส่วนวาดนี่ก็หาเก็บก็มีทั้งเห็ดละโงกเห็ดปวกเนาะแต่ส่วนว่าเห็ดปวกนี่ สิบ่เห็นหลายหากเพิ่นออกเริ่มดอก เถานำแล้วเห็ดปวก เห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนเพิ่นว่า มื้อนี้ถืออุปกรณ์มาก็ถือมีดมาหนึ่งดวงแล้วก็ นั่นแหละก็ย่างอันเก่านี่ล่ะ วันนี้ยุงคือหลายเนาะคงสิฝนฝนตกแล้วยุงออก เสียงวือวาวือวายุงก็ได้ ไข่เพิ่นยังน้อยๆเอง บรรยากาศเปียกพี่น้อง ฝนลิน โอ้ย ฝนลินฝนลิน ว้าว ดอกบักใหญ่เลยนี่ เลาะหาตั้งแต่หอบพี่น้องเพื่อสิพ้อ หลง บ่จื่อบ่อนเนาะ คือตัวจื่อแต่ว่ามันอยู่แถวมื้อนี้นะว่ะ เลาะลำไปลำมามันเลาะมามันวันนี้มันพ้อ นี่ก็แม่นเฮ็ดที่ว่า บ่อนเคยเก็บแต่ละปี วันนี้เพิ่นสิออก บั้นท้ายหมู่ทางอื่นแม่นเพิ่นออก อ่าเพิ่นยาออกแล้วเนาะถือว่าเพิ่นเฒ่าเบิดแล้วแต่ดอนทางลุ่มมานี่เพิ่นสิออกนำหลังหมู่แต่ละปีก็ได้ อืม เขียนี่ก็ถือดอกเพิ่นปีน เออ หญ้าพี่น้อง หญ้าคมผา ก็สิคมแน่ สมชื่อเพิ่นนั่นล่ะ อิหยังไอ้ จะเห็ดพี่ช่างแปลกประหลาด <laughs> หัวเอาปอขึ้นว่า ส่วนนี้ก็สิเป็นกระตา เก็บหำมาเบิดพี่น้องทั้งดอกบานดอกจูม บางบอนก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะว่ามัน สถานที่มัน แคบคือจังหวะอะไรพี่น้องลอด ลอดป่าไม้นะ มีแต่นะ มีแต่น้ำแมงมุมเพิ่นมาเฮ็ดหยังอยู่บ่อนนี้ แมงยางซีนพี่น้องบ่มีตัวใหญ่แต่ตัวน้อย พอมาฮอดบ่อนนี้ ก็มาพ้อหมู่เห็ดถ่าน ก็เพิ่น บานเบิดแล้วพี่น้อง บานก็ยังบ่ทันเข่งเนาะ แต่เก่าเห็ดถ่านนี่เพิ่นออกเป็นเห็ดหมู่ใหญ่เนาะ หมู่ที่ว่าใหญ่กว่าหมู่เห็ดถ่าน เพิ่นสิออกเป็นหมู่ เพิ่นบ่ออกเดี่ยวเด้ เดี๋ยวหาก่อนพี่น้อง <laughs> แต่เพิ่นสิออกไปทางใด มีแต่ว่าหมู่ใหญ่ยังบ่เห็นว่าหมู่ของเพิ่นไปทางใด อืม แตกไป เฮาก็บ่พ้อแต่เพิ่นยังน้อยเนาะ มาพ้อเพิ่นตอน ดอกเพิ่นบานเข่ง ส่วนมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องหมุนป่า แต่ละคลิปพ่อคอมสิบ่ถ่ายให้เบิ่งตอนหมุนป่าเนาะแต่ว่ามื้อนี้ <laughs> สิถ่ายให้พี่น้อง เบิ่งว่าสถานที่บ่อนหานี่ หกหรือแปลนส่ำใด บางบ่อนก็แปลนบางบ่อนก็หกพี่น้องประมาณนี้ ในมื้อนี้ก็บรรยากาศฝนลิน เพราะว่าทางโคกนี่ เห็ดละโงกอยากบางแล้วเนาะ เห็ดในกลางป่าหกนานี่เพิ่นหาก็เริ่ม เขาก็เลยมุ่งหน้าเข้าบอนที่ว่าเพิ่น ตึบนาในจักหน่อย เขาก็ส่องหาตามนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวไปเห็นแต่หมากอันนี้หมากซ่านเนาะเหลืองหง หากมื้อนี้เห็นเห็ดอิหยังก็เก็บเอาเห็ดอันนั้นพี่น้อง บ่ได้ละเว้นคือแต่ละมื้อเนาะ แต่ละมื้อนี่ห่วย เพิ่นจะ บ่ได้เอาดอกนี่ นี่เอาเบิดมื้อนี้ เอาเบิดเอาแต่เฉพาะเห็ดที่ว่ากินได้เนาะเห็ดที่กินบ่ได้เราก็บ่ได้เอา อันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่ประคอมหาได้มื้อนี้พี่น้องประมาณนี้แหละ การหันกับเห็ดรวมสมปีส่วนในกระตานี่ก็มี เห็ดอันนะเห็ดบดแล้วก็เห็ด สมปีคือกัน
เห็น
คลิปโอมฮอนนี้ก็จะได้ลาพี่แล้วน้องลงทุกเพียงสำนีพี่น้องพอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี